เอาจริงป่ะ เกิดมาทั้งชีวิตเพิ่งรู้ตัวเองว่าเป็นคนพูดจาเรื่อยเปื่อยมาก พูดจาที่แบบ พูดเรื่องนั้นต่อเรื่องนี้ พูดเรื่องนี้ไปเรื่องนี้ไปเรื่องนี้ไม่จบไม่สิ้น
เป็นคนมีความสามารถ
เป็นคนที่มีความสามารถอย่างหนึ่ง พูดจาเรื่อยเปื่อย นี่ไม่รู้ตัวเองนะ
พอไปเนื้อหากลางๆก็เป็นอีกเรื่องนึง ตอนจบท้ายก็ไปอีกเรื่องนึง แล้วคือแบบมีความสามารถในการโยงเรื่องไปได้เรื่อยเปื่อยยังไงอะ งงมาก นี่คือความสามารถพิเศษของฉันเหรอ คือความเรื่อยเปื่อย พูดจาเรื่อยเปื่อยของฉัน นี่สามสิบกว่าปีเพิ่งรู้ตัวเอง เฮ้ย คิดมาคิดมา เฮ้ย เหี้ยกูมันเป็นคนพูดจาเรื่อยเปื่อยนี่หว่า พูดจาแบบ สรุปมีสาระไหม สรุปได้ใจความไหม เป็นคนเรื่อยเปื่อยแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่งง หรือเป็นเพราะว่าแบบพูดคนเดียวจน พูดคนเดียวกับกล้องจนชินจนแบบ เออไปแล้วว่าเฮ้ย อ่ะพูดเรื่องนี้ไปเรื่องนั้นมันไม่มีคนทักไง ไม่มีคนทักว่าเฮ้ยคุยเรื่องนี้อยู่นะมึงอย่าไปเรื่องอื่นนะอะไรอย่างเงี้ย พอในสมองนึกเรื่องอะไรได้ก็คือพูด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 ต่อกันไปเรื่อยๆยาวๆ อ่ะสรุปแล้ว เป็นคนเรื่อยเปื่อยนี่ เรื่อยเปื่อยแฉะๆมาก โอ้ยงงมาก ว่าแล้ว ว่าแล้วทำไมถึง ได้อยู่คนเดียว ว่าแล้วทำไมถึง <laughs> ถึงได้เป็นแบบนี้ ว่าแล้วทำไมถึงไม่มีผัว เขาเป็นคนแบบนี้ ใครเขาจะเอา เขาเป็นคนเรื่อยเปื่อยแบบนี้ ใครเขาจะแบบ ใครเขาจะชอบวะ พูดไปเรื่อย บ่นไปเรื่อย ถ้าคนเป็นผัวนี่ก็คือแบบ ไม่โดนด่า ไม่โดนบ่นตั้งแต่เช้ายันเย็น แบบหูไม่ชาไปแล้ว ไปแล้วเหรอ ฉันเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ยงงมากค่ะแม่ ต้องเปลี่ยนชื่อช่องเป็นอีเลื่อยเปื่อย อีเลื่อยเปื่อยเฉะๆ พูดไปเรื่อย ระหว่างอีเลื่อยเปื่อยกับพูดไปเรื่อย อันเหมาะสม อันไหนเหมาะสมกับการเป็นหนูมากกว่า หนูว่าพูดไปเรื่อยมัน พูดไปเรื่อยมันดูธรรมดาไป อาจจะแบบมีคนตั้งแล้ว ต้องอีเลื่อยเปื่อย ต้องอีเลื่อยเปื่อยถึงจะเหมาะสม คุยเรื่อยเปื่อยพูดไปเรื่อยเปื่อยจริงๆ วันๆพูดได้พันกว่าเรื่องร้อยกว่าเรื่องพันกว่าเรื่อง จบ แค่นั้นนะ แต่เดี๋ยวพูดมาพูดไปสิบนาทีอีก เดี๋ยวนานอีก เดี๋ยวไปเรื่องอื่นอีก แบ่งไปคลิปอื่นมั้ง ก็ว่าแล้วทำไมถึงไม่มีคลิปที่จะพูด ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร เพราะว่าในหนึ่งคลิปอะพูดเรื่อยเปื่อยไปหมดแล้ว ไม่แยกไปคลิปอื่นบ้างไง เออ สิบนาทีสามารถพูดได้ประมาณสิบเรื่องไปแล้วอะ แล้วมันจะมีเรื่องอะไรที่จะมาพูดในคลิปอื่นอีกอะ อ๋อ สามารถ ใช้คอนเทนต์หมดได้ในคลิปเดียว
ในหนึ่งคลิปสามารถใช้คอนเทนต์ที่มีในหัวสมองหมดเลย เก่งมาก The best มาก มีคนคอมเมนต์ว่าชอบที่แบบ ให้หนูพูดจาเรื่อยเปื่อย ชอบฟังหนูพูด ฟังได้เรื่อยๆ ไม่เบื่อ พี่อาจจะไม่เบื่อแต่คนอื่นล่ะ เออ อาจจะมีพี่หนึ่งในร้อยที่ไม่เบื่อแล้วคนอื่นล่ะ หนูยังเบื่อหน้าตัวเอง หนูยังเบื่อเลยที่ว่า เฮ้ย จะพูดอะไรดีวะ อะไรอย่างเงี้ย พักก่อนค่ะ